ผมนะฮะนะฮะตอนนี้เห็นรถวิ่งเข้ามานะ เป็นรถแปลกๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เป็นรถอะไรเนี่ย อ้าว น้องวัวมาแล้วคุณผู้ชม
เสียงไหม
เดี๋ยวหาเชือกเชือก
จากนี้เสร็จก็กินหญ้าดีด้วย
ค่ะ
อ๋อ กินหญ้าดีด้วย
มีเชือกอีกไหมเชือก
วัวประมาณลูกเล็ก
โอ้
ลูกแรกอ่ะนะโอ้ตัวนั้นมันยาวโพดเว้ยเอาเชือกมาต่อเชือกมาต่อ
เชือกมันมีอยู่ท้ายรถอยู่
มีมีมี
เชือกมาเชือกมา
ชวนเข้าเลยลูกชวนเข้าว่าน
อ๋อค่ะ มันก็เลยแบบว่าตกตกปล่อย
แต่ท่านอนุวัฒน์ว่าชวนเข้าให้ผมยังไม่ชวนเขา
ถ้าสนสนข้าวมันต้องปล่อย
รู้สึกจะมีถือท้ายรถนะจ๊ะ
จ้างเขาไปชวนเข้าให้
ยังไงนั่งไงน่ะนะนั่นแหละ
โอ้มันหิว
หญ้าสวยด้วย
โอ้ตัวลูกโตขนาดนี้เชียวเหรอ นึกว่าตัวน้อยๆ ตอนดูในรูปเหมือนจะตัวน้อยเนาะ
ถ้าตัวก็เพิ่มให้อีกก็ได้
เออ มีมีเอาเอาไฟแช็กลนลนตัด
หางยาวด้วยพี่เสือน่าเลี้ยงมากเลย
นี่เชือกใหม่นี่
เขาเรียกวัวหน้าเลี้ยงบ่อย่างนี้
ไม่เพราะว่าหางมันยาวไง
อ๋อ
ถ้ายาวเลยเลยนี่ไปอ่ะน่าเลี้ยง
เลยตาตุ่ม
ใช่เลยไม่
มึงอาจจะเปลี่ยนเอาดอก
เลยเข่า
เอาเลยค่ะ
อ๋อ ถ้าวัวที่หางยาวเลยเข่านะ เป็นวัวที่น่าเลี้ยงอ๋อ
ดูวัวให้ดูหาง ถ้าหางยาววัวนั้นจะดีมาก
อ๋อ อันนี้คือประสบการณ์จากคนเลี้ยงวัวโดยตรง
ประสบการณ์แล้วก็สวยแล้วก็
มีบ่
คือมันค้ำคูณ
อ๋อ
ถ้าหางมันยาวแล้วหางมันดก
ไอ้กูไม่เลย
ถ้าหางเขินเขินเฮี้ยนเฮี้ยนๆนะเขาไม่เอามันไม่ค้ำคูณ
ครับ อ๋อ ก็มีวิธีดูเนาะนะครับ
จ้า
ไม้เหลาเหลาไปแหลมมาสักอันหนึ่งสิ
อื ม
ไม่เนี่ยได้บ่
มันใหญ่มันหักอะไรทั้งหมดผ่ามาตัด
ค่ะ
เอาไปแหลมหลักเดียวเลย
อ๋อ โอเค โอเค เดี๋ยวเอาปลาเอพระมา
มีไหมมีไหมเอาเอามาต่อดูก่อน
มีมีเรามีพระ
ฮะอยู่นี่นี่ อยู่นี่นี่
ยังไงด้วย หางยาวใช่ไหมธรรมดาปกติวัวหางยาวไหม
หางยาว
อ่า
ค่ะ
หางยาว
ลักษณะดีค่ะว่า
เดี๋ยวมันมันดูก็หางมันก็หย่อนลงมาหน่อย
เข้าตำราเลยว่า
สั้นอยู่
อ๋อ
มันก็ได้แม่นั่นแหละ
อืม
จริงๆ FC ก็ให้ให้ไปเอาวัวอยู่แต่ว่าเขาคงไม่ได้มาแต่ว่าเออสองตัวอาจจะดวงสมพงษ์กับเราก็ได้
ตอนแรกเพื่อนว่าจะเอาตัวเดียว
กินไปแต่แสบแล้วกรวบกรวบอยู่อะ
กินอยู่ในละเบิดมือมันหาแต่น้ำมาให้
มีไหมมีเสาไหมเสาหลักปัก ปักดินเราอ่ะ
อ๋อมันมีเหล็กอยู่เด้เหล็กอันนั้นน่ะเหล็กเป๊กหลักเป๊กหลักเป๊กเราน่ะ
เอาเหล็กก็ได้ที่มันโค้งๆก็ได้มาผูกให้มัน
เออหลักเป๊กเราน่ะเสือ
เอาค้อนค้อนค้อนมาตอกมาด้วยเด้อ
เอาค้อนด้วย
เดี๋ยว
ไม่ใครจะอาบน้ำให้วัวเนี่ย
อยากย้ายกล้องให้พี่เสือนะคะ
ไม่ก็ไม่พ้นเอ่อ
ฮะ
อืม นี่ค่ะ
ไม่ต้องอาบ
ค่ะ โอเคนะคะ
อาบให้มันเกลี้ยงไง
ย้ายกล้องให้ ย้ายกล้องให้นะคะ
บอกค่ะ
ค่ะ
ไอ้คนที่
ถ้าฉีดน้ำใส่มันบ่ได้เด้มันบ่ได้อาบน้ำดีกว่า
สมัยเด็กๆนะค่อยโดนโดนวัวไล่ค่อยแต่เด็ก
เวลารีบรีบแล้วมันหาไม่เจอ
ก็อาจจะเป็นอยู่ในนี้นะ
เอายาวเกินไป
แต่ตอนเด็กค่อยโดนวัวไล่
สามปีที่แล้วสองตัวเนี่ยประมาณเจ็ดหมื่น
อ๋อ
สามปีที่แล้วประมาณเจ็ดหมื่นสองตัวเนี่ย
มันผูกอยู่ใช่ไหมแบบนี้
ไอ้วัวมันถูก
วัวถูก
แค่เราตอกมันก็อยู่แล้ว
ขายตามราคาตลาด
ไปสองแบบเลย
เออ
เอาไม่เอาเล็ก
ไม่ก็ได้ โอ้ยเล็กมันสั่นเสือ
คอนตรงกลางเลย
เล็กมันสั้นเหรอ
นั่นไงคอนคอนตอกอ่ะยาวนั่นแหละ
เขา
ผูกเชือกไว้ให้กับวัว กินหญ้า กินหญ้าพื้นที่เต็มเลย
เดี๋ยวตาเขียวใส่นะ
โอ้ยอยู่สุขสบายเลยทีนี้
เพื่อถ่ายชีวิตเธอจะต้องรักฉันให้มากๆคอนฟอนเราไปไหน
ตั้งชื่อยังคะป้า
ฮะ บุญเหลือกับบุญรอด
เหรอคะ
แม่แม่มันได้ชื่อบุญเหลือเพราะว่าบุญแม่มันเหลือ
บุญเหลืออ๋อค่ะ
มันก็เหลือไปถึงลูก
บุญเหลือกับบุญรอด ค่ะ
ก็เลยชื่อบุญเหลือกับบุญรอดใช่แม่เป็นบุญเหลือ
บุญเหลือก็เลย
เพราะว่าถ้าแม่บุญไม่เหลือเนี่ยลูกไม่รอด
บุญเหลือ
สีก็สวยนะคะ สีแดงเข้มหางก็ยาวจุดดินนะคะ
ถ้าทางหญ้าตรงนี้มันจะอร่อยนะกินไม่หยุดเลย
เสียงยำวะ
แล้วบ่ได้ไปเยี่ยมไกลดอก
เหมือนกินชาบูเลยนะ
บ่ได้ไปเยี่ยมไกลดอกเพราะว่าเราก็เอาน้ำน้อยแต่มันกินกับพอเพราะว่าวัวไม่ได้นอน
อืม
ปลามันแดง
กินแล้วก็นอนสบาย
โอ้ยบางไป
บังตรงไหมบ่บังหรอกค่ะ
ครับผม
มีย้ายมาแต่พูดตอนแรกบังอยู่ อืมคะแนนรถขับมาเหรอ เท่าไหร่
แล้วมาแล้วบุญเหลือบุญรอด
บุญเหลือบุญรอด
แม่ชื่อบุญเหลือ
แม่ชื่อบุญเหลือ
ลูกชื่อบุญรอด
บุญรอด
เพราะแม่มีบุญเหลือก็เลยส่งไปถึงลูก
ก็เลยเป็นบุญรอดใช่ไหม
แปดนะคะรถจะขนวัวมา
ทะเบียน
แปดสี่สี่แปด
แปดสี่สี่แปดรถขนวัวมา
แปดสี่สี่แปด
แปดเผื่ออยากไปเที่ยวลาวเนาะ
ใครอยากไปเที่ยวใครอยากไปเที่ยว
ครับผม
ไหนดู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  มาดูทะเบียนสักหน่อย
ใครอยากไปเที่ยวนะ อ่า
โอ้เลขสวยเนาะ
เลขสวยมากเลย
เผื่ออยากข้ามฝั่งข้าม
อ้าวนะฮะ
เออเลขสวยมาก
ฝั่งโขง
เผื่อท่านใดอยากจะนะฮะข้ามโขง
เลย ทำโขงเนาะอืม
หรือว่าจะเป็นนะข้ามไปยังฮานอย
ไปส่องทะเบียนรถ
เออ เลขดีเลขเลขสวยเลขสวย
เลขตัวเดียวเนาะ
เลขสวย
กลับไปแล้วก็กลับมา
เลขสวย
ใช่เลขตัวเดียวเลย
สวยมากเลยอ่ะ เออ ใจเลยถูกใจเลยเอ๊ะเขาคงจะสงสัยว่าทำไมพากันมารุมดูเขารุมถ่ายอะไรกันเนี่ย
อืม ปกติเคยเห็นแต่คน วันนี้เห็นทั้งคนเห็นทั้งกล้อง
ได้ค่ะ
มันหิว
มันหิวมันหิว
มันมันเห็นหญ้าเขียว
ในบุญในกุศลเด้อเขาได้ไถ่
ใช่หญ้ามันอ่อนด้วยเนาะ
ปกติมันจะไม่กินแบบ
ชีวิตนี่ ถ้าไม่ไถ่เป็นเนื้อแน่นอน
หญ้าอ่อนสวย
ไถ่ชีวิตเลยนี่
ไอชีวิตเรียบร้อยแล้ว
อ้วนแน่
อืม
เจ้าเราว่า
เขาอยู่ติดแม่ตลอดเห็นไหม เราคิดถูกแล้วเราเอาเอาแม่เข้ามาแล้วก็เอาลูกเข้ามาด้วย
อืม ใช่
บุญเหลือและบุญโลกบอกว่าโอ้ยวันดังแล้ว
เห็นไหม เขาไม่ห่างแม่เขาเลย
อ้าว
ตอนดูในรูปนึกว่าตัวน้อยเนาะ
ตอนตอนแรก บ่เห็นภาพบ่อันตอนเพิ่นถ่ายไม่
อ่า ไม่รู้ว่าตัวเล็ก เอาจริงๆนะตัวอ้วนเลย
เกือบเท่าแม่
ตัวใหญ่
เกือบ
อีกสักพักหนึ่งอะเท่าแม่ฮะ
ท่านอนุวัฒน์ท่านอนุวัฒน์ว่าจะเอาแต่แม่มันตอนแรก
ค่ะ
อ่า
เอา
วันนี้ป้าเห็นหน้าถ่ายรูปเขาอยู่แอบอยู่หลังกอไผ่ไง
ลูกมันสวย เออแอบบอก
เออ
ก็เลย
แวบเดียวใช่ไหม
เหมือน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 เขาแบบเขาอยากมาก็เลยถามว่าเป็นลูกตัวนี้หรือเปล่า
ส่งสายตาอืม
ลูก ลูกแท้ๆเลยนะ
เออ ก็อย่างนี้แหละบุญเหลือกับบุญรอดเหมาะแล้วสำหรับชื่อแต่เขาก็ไม่ไปไหนนะอยู่กับแม่เขาเนาะ
อีกอีกตัวหนึ่งไม่ใช่ลูกตัวนั้นนะ
ใช่ค่ะ ไม่หาแม่เลยไม่
ไม่ไปไหนไม่ไปไหน
คอยคอย
หาแม่
โอ้สิว่าได้เฮ็ดคอกงัว
มองตาม
เดี๋ยวต้องหา
บ่นี่
คอยมองแม่ตลอดเลยนะ
หาหาถัง
บอกว่าปล่อยให้เป็นอิสระดี
ถังมาวางน้ำให้เขาด้วย
ทางน้ำอืมใช่ใช่
ขังอย่ากักขัง
ไม่ก็เอาขังตอนคืนไง
ตัวนั้นมันยังไม่กินเพราะว่ามันเพิ่ง
อืม
ตอนเว้นก็ออกมาลามตัว
สนสนสะพาย
โอ้ยแต่พอบัวมันก็ต้องมี
มันก็ยังเจ็บจมูกอยู่
อื
แล้ว
มันเจ็บอยู่แล้วมันจะแบบวันสอง
ม
เออ
วันมันบอก
ที่อยู่ของสัตว์
เพราะเราให้เป็นสนไว้เพราะว่า เราจะได้ผูกง่ายเวลานั่นน่ะ
บ้านความหมายก็คือว่าบ้านน่ะมัน
โอเค เดี๋ยวป้าไป
มันยังไม่มี
ชำระก่อน แล้วว่ากันต่อ
ฮะโอ้ยอย่าเพิ่งก็ได้นะ
อย่าเพิ่ง
เดี๋ยวมันจะเย็นหมด
พระมาบ่
ยังช้าสิบโมงแล้วเหรอเพราะว่าพระ
อ่ะนะฮะก็นะเชื่อว่าหลายท่านที่นะได้เห็นคลิปนี้นะก็คงจะรู้สึกอิ่มเอมนะฮะรู้สึกเสียดีใจเนาะนะฮะที่อย่างน้อยเนี่ยนะครับเราได้นะทำสิ่งดีๆนะฮะถ่ายชีวิตนะน้องโคนะให้กับลุงในวันคล้ายวันเกิดวันนี้นะครับ